ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ทรัมป์ลูกพ่อ เฮ้ย นั่นมันอะไรน่ะ เฮ้ย นั่นมันอะไรน่ะ
พ่อ
ว่าไงลูก เฮ้ย เอ็งเป็นใครวะ มาทำตัวเหมือนเป็นพ่อของลูกข้า ข้าสิควรจะถาม
พ่อเข้ามาได้ไงนี่มันห้องส่วนตัวของผมนะ
เอาพ่อก็อยู่กับลูกในห้องนี้ตั้งแต่แรกแล้วนี่
ผมไม่ได้หมายถึงพ่อ ผมหมายถึงพ่อ
เอา มันหมายความว่ายังไง นี่ลูกโคลนนิ่งพ่อเหรอ แล้วตัวยังใหญ่เลย ใครกันแหนโดนโคลนนิ่ง โอ้โหทรัมป์โคลนนิ่งพ่อเหรอ เห็นเป็ดบอกว่ามีเพื่อนใหม่ที่หน้าคล้ายพ่อ เป็นแบบนี้นี่เองทำทำแบบนี้ทำไมล่ะลูก ทำไมถึงโคลนนิ่งพ่อขึ้นมา แล้วไม่ยอมออกไปกินข้าวเลย
นี่เป็ดบอกพ่อเหรอ
เป็ดบอกแค่ว่าทรัมป์มีเพื่อนใหม่ แล้วเป็ดก็เป็นห่วงทรัมป์มากนะ แต่ก่อนหน้านั้นลูกต้องอธิบายสถานการณ์มาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลูกทำอะไรน่ะ
โอ้โหเฮ้ยจะอธิบายยังไงดี งานเข้าละคราวนี้ ตัวโคลนนิ่งก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นตัวโคลนนิ่ง เพราะว่ามีความทรงจำเดิมอยู่ก็นึกว่าตัวเองเป็นตัวจริง
หรือว่าอย่าบอกนะลูก ที่จริงแล้วพ่อคือตัวโคลนนิ่งหรือเปล่า ส่วนไอ้ที่เป็นตัวจริงมาตลอดก็คือตัวที่อยู่บนหัวลูก เฮ้ยยังไงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครเป็นตัวโคลนนิ่งทรัมป์อธิบายมาหน่อย
แย่แล้วสิ ถ้าเกิดว่าบอกว่าใครสักคนเป็นตัวโคลนนิ่งคนนั้นต้องเสียใจมากแน่ๆ ไม่มีใครอยากเป็นตัวสำรองหรอก แต่ละคนก็นึกว่าตัวเองเป็นตัวจริงกันทั้งนั้นน่ะ แล้วเราควรจะบอกยังไงดี ถ้าบอกว่าพ่อคนนี้เป็นตัวโคลนนิ่งต้องเสียใจมากแน่เลย ไม่น่าเลยเรา เอาไงดี เราเป็นคนพูดเองนี่ไม่ดีหรอก หาคิดออกแล้วไปให้คนอื่นพูดแทนดีกว่า
ทำไมเงียบไปเลยล่ะลูก แต่ยังไงก็ช่างเถอะไปกินข้าวให้มันเรียบร้อยก่อน นี่ไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่ กินเสร็จแล้วค่อยมาคุยกันเรื่องนี้ เฮ้ยจะบ้าเหรอ เอ็งพูดอะไรนะ งานทดลองวิทยาศาสตร์ยังไม่เสร็จเลยจะไปไหนได้ล่ะ ถ้าปล่อยให้มันค้างคาไว้มันจะลืมนะเว้ยว่าทำถึงไหนแล้ว ข้าวนะไว้ทีหลังก็ได้ แต่การทดลองต้องมาก่อน
โอ้โห พ่อตัวเล็กนี่พูดจาถูกใจเรามากเลย แต่พ่อตัวใหญ่นี่ก็เอาใจใส่เรามากๆ แล้วแบบนี้เราควรจะเลือกยังไงดี โอ๊ย ไปข้างนอกดีกว่า
โอ้โห เหมือนกันเป๊ะ แยกไม่ออกเลยว่าใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวโคลนนิ่ง
เอาจริงดิโยงให้มันแยกยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไอโยงนี่เพื่อนเองจำข้าไม่ได้หรือไง
นั่นน่ะสิจำไม่ได้หรือไงเนี่ยทรัมป์เธอทำแบบนี้ทำไมเธอแน่ใจนะว่าเธอโคลนนิ่งพ่อตัวเองไม่ได้เป็นแบบว่าฝาแฝดกันมาหรอกเหรอ
ฝาแฝดอะไรจะมีลูกคนเดียวกันได้ครูโย่ง
เออนั่นสินะ นี่คือต้องการจะให้ครูบอกใช่ไหมว่าใครเป็นตัวโคลนนิ่ง
ครับผมครูโย่ง
ครูก็เข้าใจนะว่าเธอสับสนเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกันเป๊ะขนาดนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อตัวปลอม
ตัวจริงทั้งสองคนครูโย่งแต่ว่าตัวโคลนนิ่ง
อ่ะยิ่งฟังยิ่งปวดหัวเดี๋ยวครูจะทดสอบของครูเองเท่าที่พอจะทำได้จอตัวจริงมันต้องหนวดดก มีรูปทรงคล้ายๆกับไม้แขวนผ้า
ไม่มีอะไรจะเปรียบหรือไง
เออก็ดูใช่จริงๆนะแล้วต้องสายตาสั้นอ้าวก็ใช่อีกรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกันขนาดนี้จะแยกได้ยังไงอ่ะถามถึงเรื่องประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วกัน
ถามมาได้เลยโยงเพื่อนรัก
เออถามแน่เฮ้ยไอ้จอร์จพ่อเองชื่ออะไร
ชื่อชื่อไก่
ข้าผิดเองแหละเปลี่ยนคำถามถามไอ้ตัวนี้ก่อนละกันเฮ้ยจอร์จในแก๊งเรามีทั้งหมดกี่คน
มีห้าคน
มีใครบ้าง
มีเองมีข้ามีไอ้กล้ามไอ้โกรนแล้วก็ขาว
ถั่วต้มไอ้นี่ตัวจริงอ่ะทีนี้ตาเอง
เหล่ามาสิ
สมัยตอนที่เรียนป .สี่ น่ะครูโรงเรียนเรามีชื่ออะไรบ้าง
มีครูร้อยกับครูเต่า
ครูเต่าเป็นคนยังไง
ครูเต่าเป็นคนที่พูดเร็วมากๆเป็นคนที่มีเสน่ห์กับผีผู้หญิง
ตาเทนไอ้นี่รู้ลึกว่าเองคือตัวจริง
ครูโย่งครับถามแบบนี้ไม่ได้คือว่าทั้งสองคนก็มีความทรงจำของตัวจริงอยู่จะถามอะไรก็ตอบได้ทั้งนั้นแหละ
อ้าวเออจริงดิวิธีนี้ไม่ได้ผลสินะอ้าวโอ้ยแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือตัวโคลนนิ่งเนี่ย
เฮ้ยโยง
เฮ้ยอย่ามาจับไอ้ตัวปลอม
รู้ได้ไงว่าปลอมนี่ดูไม่รู้จริงๆหรอว่าตัวไหนเป็นตัวจริงเนี่ย
เออทำไมงั้นบอกเหตุผลมาสิว่าทำไมเองคิดว่าตัวเองเป็นตัวจริงดีกว่าให้ข้ามาตั้งคำถามตั้งเยอะ
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีโยง เอาหัวมาใกล้ๆหน่อยจะลูบไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแม่นิสัยเหมือนกันเป๊ะ อาจอร์จในเราสรรพคุณของเองมาดิที่จะบอกว่าเองเป็นตัวจริงเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ไม่ต้องมาพูดนะเพราะถามบอกว่ารู้กันทั้งสองคนนี่
เออได้เพราะว่าจากที่ข้าสังเกตเมื่อกี้นะเว้ยตัวโคลนนิ่งจะมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากข้าไป
อะไรบางอย่างที่แตกต่างไปเหรอ
เฮ้ยพ่อรู้
คืองี้เพื่อน
เหล่ามาสิ
ให้ได้ก่อนงั้นข้าขอพูดก่อน
เอาอะไรเนี่ยไอ้จอร์จ
พูดก่อนได้เปรียบเว้ยเพราะงั้นขอพูดก่อน
โอ้โหนิสัยแบบนี้สิจอร์จของแท้ฉลาดแกมโกงมองเห็นช่องว่างเสมอ
เออนั่นแหละเองก็รู้ใช่ไหมว่าข้าน่ะรักลูกข้ามาก
รู้รู้ดีเลยแหละ
ตั้งแต่ที่เมียข้าทิ้งข้าไปนะนะข้าก็ดูแลทรัมป์มาคนเดียวโดยตลอดทรัมป์ก็ไม่เคยเรียกหาแม่เลยทรัมป์เป็นเด็กที่มีความอดทนสูงมากแล้วก็ฉลาดด้วย
อันนั้นก็รู้
ลูกข้านะมุ่งหวังที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเพราะงั้นความสุขที่แท้จริงของลูกข้าก็คือได้ทำงานประดิษฐ์งานวิทยาศาสตร์เรื่อยๆจริงไหมลูก
จริงพ่อจริงนั่นแหละที่ผมเป็น
ว้าวในที่สุดเราก็ได้ตัวจริงแล้วสินะ
ก็บอกแล้วว่าข้าเป็นตัวจริงเรื่องในครอบครัวข้าทำไมข้าจะไม่รู้
เออขนาดทรัมป์ยังเห็นด้วยเลย ว่าไงตัวปลอม
ปลอมบ้าอะไรยังไม่ได้ถามข้าเลย
แต่ว่าฝั่งนั้นดูเหมือนจะเป็นผู้ชนะแล้วนะ
เออก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะทีนี้ตาเองและเหล่ามาสิจอร์จ
ข้ารักลูกข้ามากเลย
เอาอีกแล้วรักลูกอีกคนละ
ตั้งแต่ที่เมียข้าทิ้งไปทรัมป์ก็เป็นเด็กที่อดทนนะไม่พูดถึงแม่
พูดเหมือนกันเลย
แต่โยงความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นแต่ข้าคิดอยู่เสมอว่าลูกข้าน่ะพยายามทำตัวเข้มแข็งกลบเกลื่อนถึงจะไม่พูดออกมาก็เหอะแต่จริงๆแล้วลูกเหงาใช่ไหมทรัมป์ลูกอยากมีแม่
เฮ้ยจริงเหรอวะจอร์จ
เออใช่ข้าเองก็ขี้ขลาดนะข้าไม่กล้าพูดเรื่องนี้ออกมาเห็นทรัมป์ทำตัวเข้มแข็งข้าก็เลยทำตัวเข้มแข็งไปด้วย ส่วนเรื่องที่ทรัมป์ชอบทำการทดลองอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น่ะทรัมป์ไม่ได้อยากเป็น
เอาเฮ้ยอะไรไม่ใช่เหรอจอร์จ
ที่ทรัมป์ชอบประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่เพราะว่าทรัมป์เหงาอยากจะประดิษฐ์ของเล่นออกมาเพื่อทำให้ตัวเองไม่เหงาไงและเหตุผลที่สำคัญที่สุดเลยที่ทรัมป์ไม่ได้อยากจะโตไปเป็นนักวิทยาศาสตร์
ให้การขัดแย้งกันนะเนี่ย
เออนั่นก็เพราะว่าทรัมป์เป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว แต่ทรัมป์ลูกยังเด็กนะลูกฝืนตัวเองมากเกินไปพ่อก็เลยคอยดูแลคอยเป็นห่วงไงพ่อไม่ห้ามหรอกถ้าลูกอยากประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่น่ะพ่อก็จะคอยเป็นตัวสมดุลให้ลูกเพราะว่าชีวิตลูกไม่ได้มีแต่วิทยาศาสตร์นะโลกของลูกไม่ได้อยู่ในห้องเล็กๆใบนั้นโลกของลูกก็คือโลกทั้งใบ จริงหรือเปล่าลูกจริงอย่างที่พ่อคนนั้นพูดไหม
ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้อะไรเลย เพราะว่าผมสนใจแต่เรื่องประดิษฐ์ของตัวเอง
เธอไม่รู้ก็ไม่แปลกหรอกทำคนเรามันจะรู้ทุกเรื่องได้ยังไงเพราะงั้นจอร์จมันก็เลยคอยดูแลเรื่องที่เธอไม่รู้ไง
หรือว่าเราเป็นตัวโคลนนิ่งเหรอเนี่ย เราไม่ใช่พ่อของทรัมป์เหรอ
ขอโทษครับ พ่อก็คือพ่อของผมนั่นแหละ ก็เป็นคนเดียวกันเพียงแต่ว่าโคลนนิ่งออกมาแล้วผมใส่นิสัยให้คนละแบบ พ่อตัวเล็กนี้ก็คือคนที่ผมใส่นิสัยแบบผมเข้าไป
ถึงว่าทำไมชอบวิทยาศาสตร์เหมือนกันคนประเภทเดียวกันมาอยู่ด้วยกันมันก็เลยเตลิดตะเลิงไปกันใหญ่ในทางเดียวกันไม่มีใครเตือนกันเลย
โอ้โหถ้างั้นจะยังไงกันดีเฮ้ยเรามาอยู่ด้วยกันก็ได้นะตัวโคลนนิ่ง
คงจะปวดหัวน่าดูถามว่าไงพ่อเธอบอกว่าให้อยู่ด้วยกันได้ทั้งหมดเลย
ไม่ได้หรอกครับ ตัวโคลนนิ่งมีอายุได้แค่หนึ่งวัน
ฮะหนึ่งวันงั้นแปลว่าพ่อก็ใกล้จะตุยแล้วดิ
เอาละสิงานเข้าเฮ้ยจอร์จน้อยเองจะตุยแล้ว
ผมขอโทษครับ
ก็พอเข้าใจนะว่าอะไรที่โคลนนิ่งมาน่ะมักจะมีอายุที่สั้นกว่าแต่พอเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วโอ้ยทำใจไม่ได้
ผมขอโทษครับ
เออไม่เป็นไรหรอกลูกพ่อไม่โกรธหรอกไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกนะพ่อรู้สึกภูมิใจนะที่ได้เป็นหนึ่งในผลงานวิทยาศาสตร์ของลูก
พ่อครับ
เออเออทำพ่อลาก่อนครับ ตาเอ๋ เอาเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ข้าตุยไปแล้วนี่
ตู่นึกแล้วก็หมู่บ้านนี้ตายวันเดียวฟื้นไงแล้วเองตัวเล็กๆแบบนี้ช่วงเวลาชีวิตสั้นกว่าพอตุยปุ๊บก็เลยฟื้นปั๊บเลย
อ้าวงั้นหรอกเหรอเนี่ยโอ้ยใจหายหมด
บันเทิงและทีนี้ต่อจากนี้ไปบ้านในจอร์จมีพ่อสองคนกับลูกหนึ่งคน